ฝึกอีกนิดเดี๋ยวก็เก่งครับจ้า มีใครเก่งเท่าพง
โขนิจิวะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง HYUZU นะครับและในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนไปดูการเดินเกมของ eland'oor ใน rank con ประมาณ 20 กว่าดาวนะครับ จาก 35 ดาว โอ้โห แพ้แบบ 10 กว่าเกมครับติดต่อกันแม่งเครียดเลย อ่ะ ก็ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละไลค์ครับคนละติดตามนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะ อ่ะก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ผมก็เล่นเซตเดิมๆเลยนะครับ เซตอันดับหนึ่งอ่ะนะแต่ว่าผมจะ ใช้เป็นธนูตีไกลนะครับ มาแทนในส่วนของ Morning Star นะครับ แล้วก็เล่นรองเท้าเจาะเวทนะ พอแบบ ใช้ skill หรือระเบิด stack นะครับจะได้แรงๆ แต่ว่าก็ตามสถานการณ์นะครับ ถ้า เจอ CC หนาอย่างนี้เราก็เปลี่ยนเป็นการ CC ก็ได้นะ ไม่ได้ fix นะครับ ขอแท็กคลิปนิดนึง โอเค <laughs> อยากแบบได้เวลได้ตังค์นะครับ เล่นมานี่ส่วนมากจะเวลไม่ค่อยสี่เท่าไหร่ ผมจะ ไม่ไปแท็กกลางนะครับ แล้วก็ ฟาร์มครบทุกตัวนะ creep เนี่ย ที่มันไม่สี่เพราะว่าจะมีคนที่อยู่เลนล่างนะครับตุ๋ย creep เราไปตัวหนึ่ง ผมแนะนำนะว่าอย่าทำนะครับ ตอนช่วงแบบ wave แรกนะครับ เวลมันไม่สี่นะทุกคน คนเล่นป่าหรือ carry นะ wave แรกนี่อย่าเพิ่งขโมยนะครับ creep ตัวเนี้ย มาแท็กด้วยกันได้นะครับ แต่ว่า อย่าขโมยนะครับขอร้อง อ่ะ อันนี้ผมจบล่างนี่ครับเอาแล้วเพื่อนดึงโดนครับ สวยเลย carry เขาตายครับ เราน่าจะ โอ้โห โดนดักครับ ไม่เป็นไรครับไค ไป เอาให้เขาเสีย passive อะนี่ครับ อันนี้เทนเขาเสีย passive แล้วนะ เขาเล่นครั้งต่อไปนี่ เลือดเขาไม่เด้งแล้วนะครับ แต่ว่าหน้าเขานี่ไปเล่นบนนะ เดี๋ยวผมเอามังกรนะครับทุกคน คือช็อตนี้นี่แก๊กไม่น่าเดินไปเลยนะครับ เพราะว่า มังกรจะเกิดแล้ว อีกอย่างขึ้นไปนี่ก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับ แก๊กยังเวลไม่สี่ นาคอสกับ mage เขาก็ไปเติมบนนะครับ พยายามมองแบบบ่อยๆทุกคน อันนี้รีบมาเอา buff ฟ้าเดี๋ยวโดนปล้นเลย นี่ buff เสร็จนี่เดี๋ยวแวะไปบนนิดนึง รู้สึกเหมือน mage เขาแหลมเนี่ยครับ โอเคเขาถอยแล้วนะ eland'oor เป็นตัวที่ตามค่อนข้างยากนะครับทุกคน คือมันจะแบบเก่งมันจะพิ้วอยู่ในระยะของมันนะครับ ถ้า ออกนอกระยะไปนี่ก็ตามยากเนี่ย แล้วก็เล่นแบบเล่นเชิงเอาเนี่ยครับ อันนี้ผมเดินอ้อมนะ นั่นไง <laughs> เดาไว้แล้วครับ น่าจะโดนดักเลยแต่ว่า บอกไม่ได้นะ มาคนเดียวก็ ลุ้นดวงเอา <laughs> นะครับ เหมือนว่าเขาไปล่างกันเยอะนะ เลนบนแล้วก็เล่นได้ครับ แก๊กเราไปอยู่บน อันนี้ต้องรีบไปเติมเพื่อนนะ รอเลี้ยวค้ำไฟให้เราได้ครับ ยืนตีไป เรียบร้อยครับแตกไปหนึ่ง ยังไงครับ เจอผมจะวิ่งชิงวับ แตกแน่แม่จ๋า สวยงามครับผมขอแนะนำร้านฟูยูช็อปบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทย สะดวกสบายและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเติม RoV ที่ใช้เพียงแค่ Open ID และมีอีกหลากหลายเกมให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็น Identity V Honkai Star Rail หรือ Genshin Impact และเมื่อบอกกับทางร้านว่ามาจากช่อง HYUZU นั้น ทุกคนจะมีสิทธิ์หมุนวงล้อลุ้นรับคูปองและส่วนลดต่างๆในทุกๆการเติม 100 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ได้มา 2 คิว เอเรนดอร์ก็พยายามเล่นต้นเกมเข้าไว้นะครับ late game เริ่มเล่นยากนะ เพราะว่า มันบางนะครับ ก็เป็น carry ตัวหนึ่งเหมือนกัน อันนี้นี่ คาเฟ่เราไม่ไหวครับฮายาเฉยเลย เราไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ มีนกมีอะไรก็ตีไปนะ คือไอ้ creep เล็ก creep น้อยนี่คือแบบสำคัญเลยครับ โอ้โห แล้วเหมือนแก๊กเราโดนไถว่ะ รอดไหมเนี่ย ยังรอดอยู่ บอกเพื่อนถอยเลยครับ กันไม่ได้ก็ปล่อยไปนะ ผมก็กลับไปวน timing เลยครับ เหมือนว่าทีมเขานี่แบบเล่นบนเยอะจัดเลย นาคอสเวท buff ฟ้าผมไปแล้วด้วย เขาแบบมาปั๊มฟอร์เรนนะครับ ปล่อยเขาไปนะ ยีน่ากับ นาตาย่านี่ ต้นเกมนี่อาจจะแบบทำให้ฟอร์เรนเล่นยากนะครับ แต่ว่า มาถึง late game เมื่อไหร่ก็เตรียมตัวเลย เดี๋ยวเราก็เล่นยากเหมือนกันนะครับ late game หนีซอยป้อมไปก่อน ทีมเข้ามานี่ครับต้องถอยนะ ได้เลือดป้อมไปครึ่งหลอดนี่ครับ โอ้โหเฮ้ยเราเลี้ยวบิงหลบได้ครับสวยจัด เทนไม่น่ารอดนะ ผมเกือบตายเหมือนกัน เราเป็น eland'oor ก็หาเลือดจาก creep ได้นี่ครับ โอ้ช็อตนี้เพื่อนไม่น่าฝืนเล่นต่อเลย โอเคผมกลับไปฟาร์มก่อนนะ หาเลือดจาก creep ครับเราไม่ต้องกลับบ้านเนี่ยด้วย บางที ที่เขาแบบเล่นแล้วรวยๆคือ เขาแทบจะหาตังค์ทุกเวลาเลยเนี่ยครับพวกป่าเนี่ย คนเล่นป่าเก่งๆคือแบบ หาตังค์เก่งมากนะครับ บางที fight แบบแพ้หรือว่า ทีมแบบเล่นไม่ได้เขาก็เล่นได้เนี่ยครับเพราะ แป๊บหนึ่งไอ้นี่ เอ้ย เกือบไม่รอดจริงดีมีเพื่อนนะครับ ผมไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีนะ เราแบบ หลบยีหน้าได้อยู่ เมื่อกี้ผมพลาดไง แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ buff ฟ้าไปอีกแล้ว นาคอนนี่แม่งขยันตัด buff ฟ้าผมจัดเลย แล้วฟอร์เรนผมลำ <laughs> จบเลยปลาดอกไปอยู่นู่นเนี่ย ก็พยายามหาตังค์ให้ได้ตลอดเวลาแบบนี้เนี่ยครับ เจอ creep อะไรก็ตีๆไปนะครับ แต่ว่า มันใช้กับทุกตัวไม่ได้นะเพราะว่าบางตัวนี่ ช้านะครับ บางตัวมันฟาร์มช้า เคลื่อนที่ช้านะครับ มันก็จะหาตังค์ได้ช้านิดหนึ่ง ตัวพวกนั้นเนี่ยจะเน้นแบบไปเล่น fight กันเนี่ยครับ อย่างพวก eland'oor พวกนาคอสเนี่ยมันหาเงินง่ายนะ ตัวมันไวเนี่ยครับ แถวนี้โถมเอากลางได้นะ ผมผลักให้เพื่อนไปก่อนนะครับ โอเคเทนตายครับ ใครต่อครับ นาตาย่ามาปิดหลังครับโอ้โห ไอ้นี่มันหัวใจ assassin เรียบร้อยแตกแน่แม่จ๋านะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปเคลียร์คลิปให้เพื่อนก่อน แยกทำเลนไป รวมอยู่กลางไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยครับ มาหาตังค์ดีกว่านะ อันนี้ฟอร์เรนผมติ๊กให้เขาไปล่างเนี่ยเพราะว่า buff ฟ้าผมจะเกิด ผมก็เลยแบบจะเคลียร์บนแล้วก็มาเอา buff ฟ้าเลยนะ เพื่อนก็เล่นต่อครับได้ตัวอะไรมาวะ ผมไม่รู้อ่ะไม่คุ้มเลยนะครับ เสีย2แลก1แก๊กผมรอดไหมเนี่ย ขอ buff ฟ้าก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนว่าทีมเราได้ยีน่ามาตัวหนึ่งนะครับ กันได้เปล่าวะเนี่ย พยายามตี creep นะครับ ไอ้ที่จริงเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะ แต่ผมมองว่าผมเคลียร์ creep ได้ไงผมมีแข่ง กดแข่งครับ กดแข็งไปนี่กลัวเทนมัน ulti ฟาดลงหัวนะครับ โอเคฟอร์เรนเขามาปิดให้นะ ได้เทนไป พยายามแบบ อ่าน เรียกว่าไงว่าอ่านเกมอ่าน skill ทีมเขาเนี่ยครับ ว่าแบบเขาทำอะไรได้บ้างเขามีอะไรบ้างนะครับ เมื่อกี้นี้ก็กดไปก่อนนะครับป้องกันตัว กันพลาดนะ ถ้าเทน ulti ลงหัวเราตายนะครับแต่เหมือนเขาจะไม่มีนะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ เป็นไงทุกคนเกมนี้แบบสาระมาเต็มจัดเนี่ย หายไปนานเนี่ย ช่วงหนึ่งเล่นไม่ขึ้นนะครับ หนีไปเล่น HOK แม่งเลย โอ้โห มี carry ผมแหลมนะ ปล่อยไปนะครับไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน ผมน่าจะได้เคลียร์บนนะครับ carry ผมแบบเคลียร์ creep สูงเกินไงแล้วมัน ไม่ค่อยมี mobility นี่ครับ คาเฟ่เฮ้ย อะไรแวบๆเมื่อกี้ เดี๋ยวมาฟ้าก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนรอก่อน แยกทำบนดีกว่านะครับเลนกลางแตกไปแล้ว อันนี้ผมว่าเขาน่าจะเอา dark นะครับ เขาตี dark นะ โอ้น่าจะรัดไม่ได้นะครับไม่เป็นไร ได้เทนมาครับ ได้มาคอด้วยเนี่ย สวยเลยนะครับ เอ้าไหลหมดนะครับผมว่าคุ้มนะ อันนี้ก็ตีไปแล้วกลับเงาครับยีน่าฟิกมาพอดี เป็นไงทุกคนผมบอกแล้วครับ อ่าน skill เขาให้ออกนะ ยีน่าถ้าเขามี flick เขาก็จะ flick ชาร์จใส่เมื่อกี้นะครับ ถ้ามันไม่มีก็แล้วไปนะครับ แต่มันมีไงคือผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันมีหรือไม่มีแต่ว่า กันไว้ดีกว่าแก้ครับ สาระมาเต็ม โอ้ป้อมตีป้อมตี ตีป้อมก่อนตีป้อมก่อน เออได้ป้อมละ ต่อไปตายเองแล้วเทน ตีครับใครไป โอเคเขาปล่อย dark นะเราก็ถอยนะครับ พยายามอ่าน skill เขาให้ออกนะทุกคน แต่ว่าจะทำงั้นได้เราก็ต้องแบบเล่น หลายๆตัวนะครับเราจะได้แบบ รู้นะว่า ตัวไหนมันแบบมีวิธีเล่นยังไง combo ยังไงนะครับ ไม่ต้องเซียนก็ได้นะ เอาแบบพอรู้คร่าวๆนะครับ อย่างยีน่าเนี่ยก็จะมีแบบนี้แหละนะครับ ชาร์จแล้วก็ flick นะครับ เพราะว่า skill ตอนชาร์จนี่แรงจัดเลย อันนี้ก็ได้ยีน่ามา เฮ้ยแล้วมีคนโทรมา ปัดไงวะ ปัดไม่ออกด้วย เอาเป็นว่าผมขอค้างเอาไว้ตรงนี้ปิดชื่อนะครับ ก็ถ้ามันลกก็ขออภัยนะครับมันปัดไม่ออก
ฝากดูแลป้อมด้วย
แล้วก็เหมือนว่า frame rate ตกเลยนะครับ โดนโทรมา แล้วบังจอผมด้วยไง เหมือนว่าหน้าเขาจะโฟกัสผมนะแต่ว่า หลบได้เนี่ยครับ คนมันขี้แอคไง <laughs> ตอนนี้ผมก็ยังไม่ตายเลยนะครับ พยายามแบบ ย้ำอีกแล้วอ่าน skill พูดเยอะไปเปล่าเนี่ย พูดง่ายแต่ทำยากเนี่ยบางทีผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่เกมนี้คือแบบ เปิดแบบฮาคิสังเกตไงแล้วผลักทิ้งครับ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับ การที่เราออกเท้าเจาะเวทนะครับเอาเพื่อนกูตายไปแล้ว มาไม่ทันนาคอสขอตีหน่อยได้ไหม โอ้โห อุตส่าห์เปิดธนูตีไกลไม่ได้ตีเลย เพื่อนเราตายหมดแล้วต้องถอยนะครับ ถอยครับถอยขอตีคีบหน่อย <laughs> ทีนไม่เอาผมไม่ได้เนี่ย ก็นี่ครับข้อดีของรองเท้าเจาะเวทนะ skill 2กับ ulti เราจะแรงจัดๆเลยนะ ส่วนมากผมจะใช้ skill 2ในการปิด damage นะครับระยะไกลๆเพราะ skill 2นี้จะ ไกลกว่าตีปกตินะครับนิดนึง dark เกิดนะผมว่าเขาตี dark นะครับ ทีมเขาเยอะกว่า ตีไหม ตี แต่ว่าอยู่ตรงนี้2แล้วผมผลักไปก่อนครับ ไม่รอดครับ สับเคียวครับ สวยงาม ได้ dark ด้วยครับโคตรคุ้ม เมื่อกี้นี่ตังไม่พอเนี่ยผมเลยต้องขายไอ้ ธนูทิ้งด้วยนะครับ กันไว้ดีกว่าแก้ครับ <laughs> พยายามฝึกสับของไว้ครับจะ ได้แบบมีสิทธิ์รอดนะครับทุกคน เดี๋ยวผมซื้อธนูตีไกลไว้ก่อน เมื่อกี้คือแบบ มันใกล้จะ reset แล้วนะ อ่ะตีเทนไหมครับ ผมผลัก ulti ออกไปนะครับเพราะว่า ถ้าผลักใส่เทนนี่เดี๋ยวรอดนะ เดี๋ยวเพื่อนด่าหัวเอา ตีล่างครับอุ้ยนาคอนไม่แรงจังวะ เอาไม่รอดแล้วเนี่ยจบเกมนะครับ ตายหมดทีมครับ GG ครับเกมนี้ เป็นไงบ้างครับถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคน มีใครแบบอยากดูป่าตัวไหนไหม คือช่องผมก็น่าจะลงวนๆอยู่แค่นี้เนี่ยครับ eland'oor คีล่านาคอนนะครับ ผมมองว่า eland'oor นี่ patch นี้มันเล่นง่ายนะครับแล้วก็ เกมนี้นะ ที่ผม draft มาเนี่ยครับเพราะว่า ทีมเขาเนี่ยมันเป็นเทนเป็น ไฮยาเตะนะครับแล้วก็อีน่านะครับตอนที่เห็น ก็เลยกด eland'oor มานะครับเพราะว่า eland'oor เนี่ยแพ้ carry แต่ว่า จะไม่แพ้ไฮยาเตะเนี่ยครับเลยทำให้เกมนี้เนี่ยผมมีตัวที่ แพ้ทางแบบน้อยมากเลยเนี่ยครับ ยกเว้นหน้าเขาจะมาล้วงผมนะ ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ